ที่ on air อยู่ตอนนี้เหรอคะ เพิ่งจบไปนะคะ Enigma นะคะ Black Stage บุหงาหมื่นภมรค่ะ เพิ่งจบไปเลย 5 EP ค่ะ ก็ ต้องบอกเลยว่า ซีรีส์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ ให้มาดูงานผลงานดีๆ อีกหนึ่งงานนะคะ จากบ้าน GMMTV นะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่ยกระดับของวงการบันเทิงไทยเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่ง character ที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับน้ำตาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายแบบเหนื่อยมากๆ ช่วงนั้น แล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ที่ค่อนข้างโหดมากๆ กับบุหงาหมื่นภมรนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าได้วิชามาจากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็อยากชื่นชมเบื้องหลังนะคะ ที่เขาทำงานอย่างหนักหน่วง แล้วก็ เชื่อว่าทุกคนหายเหนื่อยเมื่อเห็นผลงานที่ออกไป จริงๆ ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่นะคะพี่เต้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เต้ยก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต้ยอีกหลาย ๆ ครั้งค่ะ ค่ะก็สำหรับน้ำตาลคือในเรื่องของ Enigma Black Stage นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ยากคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ต้องแสดงร่วมกับ หลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างแฟนตาซีอะค่ะ มันก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างเล่นกับจินตนาการเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทีมงานทีมผู้กำกับเบื้องหลังที่เขาทำทั้ง CG ทั้ง prop ทั้งฉากทุกอย่างที่ออกมาสมจริง แล้วก็มีผลกับตัวนักแสดงมาก ๆ ก็จะทำให้เหมือนแบบทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าต่างช่วยกันอย่างเป็นทีมเวิร์คค่ะ